สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ YaaRii จะพาทุกคนไปทานอาหารไทยที่ร้านร้านหนึ่งค่ะ ร้านนี้ YaaRii เคยไปมาครั้งหนึ่งค่ะ แล้วรู้สึกว่าอาหารอร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรคืออร่อยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่าคอหมูย่าง คือรสชาติดีมากๆอ่าที่สำคัญนะคะเราป่าเราเป็นคนไทยด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตาม YaaRii ไปดูกันเลยค่ะ ว่าหน้าตาของร้านเนี่ยค่ะจะเป็นยังไง และรสชาติของอาหารจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยว YaaRii ไปชิมให้ดูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะการมาที่นี่นะคะง่ายมากๆเลยค่ะ คือเราเนี่ยแค่นั่งที่ถี่นะคะ หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ สายแปดค่ะ มาลงที่สถานีซื่อชวนอ่าว่างเจียงเซี่ยวซีจั่นนะคะ ก็คือพอมาลงก็คือออกประตู C ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆ หรือถ้าสมมติว่าใครกลัวว่ามาไม่ถูกนะคะ ก็คือเต่าหางได้เลยค่ะ ก็พิมพ์ชื่อตามร้านนี้ได้เลยนะคะ ชื่อว่าราชพฤกษ์ค่ะ จริงๆ พี่เขาทำเป็นชื่อภาษาไทยให้อยู่แล้ว หรือถ้ากลัวว่าจะหาไม่เจอจริงๆ ก็คือพิมพ์ภาษาจีนคำนั้นเลยค่ะ ไหลเชียดไทยนะคะ แล้วก็จะเจอเลย เราก็เต่าหางมาเลยค่ะ และนี่เราก็ถึงที่ร้านแล้วนั่นเอง นี่ค่ะที่ร้าน เดี๋ยวเราพาดูภายนอกก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่ร้านราชพฤกษ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเจอพี่นิวนะคะ ไปกันเลยค่ะ พี่นิวสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะพี่นิวนะคะ เจ้าของร้านน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้หนูพาเพื่อนๆค่ะ มาทานอาหารไทยค่ะ
โอเคยินดีต้อนรับนะคะเชิญค่ะ
อ่าไปกันเลยค่ะไปดูกัน
นี่อยู่นั่งเหรอคะ
โอ้ยอาหารน่ารักมากเลยค่ะพี่นิวร้านเปิดมานานหรือยังคะ
เออเปิดได้ เอ่อหกเดือนกว่าๆแล้วค่ะ
อืมตอนนั้นหนูเคยมาทานครั้งหนึ่งหนูชอบต้มต้มยำกุ้งมาก
อ๋อ ค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวโอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นพี่นิวเจ้าของร้านนะคะน่ารักมากเลยแล้วถ้าใครนะคะมาที่ซื่อชวนนะคะหรือว่าเฉิงตูนะคะอย่าลืมมาร้านพี่นิวนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่นิวมากเลยนะคะ
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาแนะนำอาหารกันก่อนนะคะอันนี้นะคะผัดไทยน่ากินมากเลยนะคะส่วนอันนี้ก็คือยำเล็บมือนางค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือคอหมูย่างค่ะทุกคน แล้วอันนี้ก็ชาไทยนั่นเองน่ารักมากเลยแก้วน่ารักมากๆ จากนั้นต่อมา ส้มตำนะคะ ส้มตำเป็นยังไงคะน่าทานไหม ยังไม่หมดนะคะ วันนี้ยังมีอันนี้ค่ะปอเปี๊ยะทอดค่ะทุกคน แล้วก็อะไรปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะคะ น้ำจิ้มน่ากินมาก แล้วก็อันนี้ค่ะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ดูค่ะทุกคนน่ารักมากเลยข้าวเหนียวยังเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำตะไคร้นั่นเองค่ะ ต่อมา อันนี้ น่าทานมากๆนะคะ ต้มยำกุ้งค่ะ ทุกคนกุ้งตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้องมากันแล้วนะคะ ทุกคนดูอาหารทั้งหมด มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แนะนำเลยนะคะร้านนี้นะคะ อย่าลืมมากันนะคะทุกคน และแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทานอาหารแล้วค่ะทุกคน ไหนไหนไหนลองอะไรดี
เอาหมูก่อน อันนี้คือหมูย่างใช่ไหม
อ่าได้อ่าลองลอง ใช่หมูย่างน่ากินมากค่ะอืมอุ้ยขอบคุณค่ะอ่าลอง
ก็จะหมูย่างคอหมูย่างอะไรเงี้ยโอเค เดี๋ยวเราชิมกันก่อนคนละชิ้น
อ่าลองลองชิมก่อนลองชิมก่อนลองชิมอืม อืมอร่อยมากใช่ไหม อืมอร่อยจริงๆค่ะทุกคน
อืม ต่อไปคือ
อืม
ส้มตำ
อืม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 
ส้มตำต้องเข้าแล้วค่ะ
อ่ะลอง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 ก่อนอ่ะ
คิดถึงบ้านมากเวอร์
อ่ะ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  ใช่ไหมอืมเดี๋ยวลองชิมก่อนว่ารสชาติยังไง
เชียส
อืมเชียสโอเค
อืม
อื
เหมือนที่ไทยเลย
ม
มีเปรี้ยว
อร่อยมาก แล้วก็มีแบบว่าน้ำปลาร้าด้วยใช่ไหมอืมอร่อยมาก
อืมมีแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดอืมใช่
เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน ถ้าใครมาที่ซื่อชวนนะคะ ก็สามารถมาร้านนี้ได้เลยนะคะ ร้านชื่อว่าร้านราชพฤกษ์นั่นเอง ก็คือเมื่อกี้นี้เองที่ที่เราแนะนำพี่นิวไปนะคะ วันนี้เราก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะ อาหารน่ากินขนาดนี้
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย